นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆที่ไม่อยากปูกระเบื้องนะครับนั่นคือการทาสีพื้นด้วยสีประเภท epoxy นะครับมาวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำสีพื้นกันนะครับวันนี้ผมก็ใช้สีของเบเยอร์นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดพื้นแล้วก็ให้มันแห้งนะครับผมได้ทำการเอากระดาษกาวไปแปะตรงขอบผนังไว้นะครับเพื่อป้องกันสีพื้นไปเลอะใส่ผนังนะครับหลังจากที่พื้นแห้งแล้วนะครับเราก็ได้ทำการผสมสีรองพื้นครับเราต้องทาสีรองพื้นรองไปก่อน1รอบนะครับส่วนผสมก็จะมี A กับ B นะครับเราก็มาผสมกันครับตามที่ข้างกระป๋องระบุไว้นะครับหลังจากที่ผสมเสร็จแล้วเราก็นำไปทาตรงพื้นให้ทั่วถึงนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ6ชั่วโมงนะครับพอหลังจาก6ชั่วโมงผ่านไปนะครับเราก็ได้ทำการผสมสีจริงครับตามที่ข้างกระป๋องสีระบุไว้นะครับหลังจากที่ผสมคนให้เข้ากันแล้วครับเราก็นำไปทาสีนะโดยการเทเป็นจุดๆแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งเกลี่ยให้มันสม่ำเสมอให้มันเท่ากันนะครับจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ1วันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าไปอยู่ได้เลยนะครับสวัสดีครับ